ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ผมมาทำไอ้ ตัวแม่เลงนะครับ ตัวดันไม้นะครับ คือประดิษฐ์เองง่ายๆนะครับ นี่นะครับผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีอะไรมากนะครับมันเป็น ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่อง หนึ่งนิ้วนะครับ ทีนี้ ส่วนด้านหัวนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้มันเป็น นี่เหล็กฉากนะครับ ผมนำมาเชื่อม ตัดมาเชื่อมนะครับสี่ด้านนะครับ สี่ด้าน ยังไม่ได้เคาะสเล็กมันออกนะครับ ตัวนี้ทีนี้ผมวัดความยาวนะครับ ผมทำก็ประมาณไม้ไม้กระดานสองแผ่นนะครับ มันประมาณสามสิบเซน เนี่ย สามสิบเซนอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมเชื่อมมัน เหลือมานิดหนึ่งประมาณสามสิบสอง สามสิบสามนะครับ เจอเวลาเราใส่ลงไปในร่องมันจะได้ลง ได้นะครับแล้วเราก็บีบน็อตตัวนี้เข้าไป น็อตตัวนี้นะครับ ส่วนน็อตตัวนี้ก็เป็น ไอ้น็อตเสาบ้านธรรมดานะครับเสาสำเร็จรูปที่เขามีขายกันนะผมซื้อมา น็อตสองตัวผมมาเชื่อมติดกัน แล้วก็มายึดกับเหล็กกล่องตัวนี้นะครับ ผมเอาเหล็ก เป็นโคกนะครับเนี่ยมาทำด้ามแล้วก็หมุนนะครับ ลองดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า พอดีผมจะปูไม้กระดานนี่ครับ มันไม่มี ตัวจับนะครับผมก็เลยต้องใช้ปากกาจับไม้นะ ผมก็เลยทำมาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าได้ผลก็ ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะผมจะมาใส่ตัวนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ โอเค นะครับ คือแบบไม่ต้องซื้อนะครับประดิษฐ์ง่ายๆ นี่นะครับผมใส่แล้ว ก็บีบเข้าไปลองดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า มานะครับใช้ได้นะครับ งบไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ นี่มาแล้วเห็นไหมละเอียดเลยครับ นี่ครับ นี่ผมกันตรงนี้นะครับ นี่ครับโอเคครับ ใช้ได้นะครับ ขันเข้าไปอีก นี่ครับโอเคเลย นะครับ นี่เป็นร่องยกพื้นนะฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ยิงนะครับผมแค่วางไม้เฉยๆนะครับยังไม่ได้ต่อกับ นี่ครับ โอเคครับ บีบเข้านะครับ ผมตรวจก่อนครับ เออเพื่อนๆท่านใดอยากทำก็ลองดูได้นะครับ งบไม่ถึงห้าสิบอันนี้ก็เป็นเหล็กเหลือๆนะครับเนี่ยผมมาใช้ พอดีผมจะใส่ไม้แต่มันไม่มีไอ้ปากกา นี่ครับทำง่ายๆเลย โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ดีอยู่ เราจะทำถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันยาว สี่ห้าแผ่นเราก็น่าจะประดิษฐ์ได้อีกนะครับแต่ว่าผมทำแค่ ครั้งละ สองแผ่นนะครับ โอเค นี่ครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ได้มาชิ้นหนึ่งวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเรียบไม้ก่อนนะครับก็จบรีวิวเครื่องมือประดิษฐ์ให้เพื่อนๆได้ดู เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็ จะมา ทำให้ดูนี่นะครับลงคลิปไปดู ผมก็หายไป หลายวันนะครับช่วงนี้พอดีกักตัวนะครับสองรอบเลยครับ ยี่สิบกว่าวันเลย โอเคนะครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ไงก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ